เอาหัวปิดก็ลูกแก้วเอาไปแล้ว เอา
ชุดมังกร9เซียนนะคะ ใช้ผู้แสดงในการเชิดมังกร9คนรวมกับผู้ที่เชิดลูกแก้วเป็น10คนค่ะ
แม่ลืมขาตั้งกล้องมา ชีวิต ไม่เอาขาตั้งกล้องมา นึกว่ากูนอนอยู่บ้าน5 โมง
เศร้ายางเศร้ามึงเศร้ายาง
เป็นท่าของการแสดงความคารวะท่านผู้ชมนะคะ
มึงยังได้ง่ายกับแซว ตัว
บอยถ่ายวิดีโอเหรอ ครับ
ถ้าเกิดพี่เอาบุหรี่ตัวนี้ให้ใครสูบอ่ะเอ็งขายนะเว้ย
นักแสดงในชุดมังกรเก้า
มันใส่ประทัดเอาไว้
ให้ใคร
เซียนจะเป็นนักแสดงที่มีตัวสูงใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะคะ
เดี๋ยวพี่ให้ทิ้งลง
สำหรับมังกรนั้นนะคะเป็นสัตว์มงคลนะคะถือว่าเป็นสัตว์ที่มีบุญบารมีนะคะและเป็นสัตว์คู่บุญของเจ้าแม่กวนอิมโพธิสัตว์ด้วยค่ะบางตำนานนะคะเล่าขานกันว่ามังกรนั้นสามารถดลบันดาลให้เกิดฟ้าฝนได้ค่ะและก็มังกรนั้นในฤดูหนาวได้นอนหลับไปนะคะจึงทำให้ฤดูกาลของประเทศจีนสมัยก่อนนั้นแห้งแล้งค่ะเจ้าแม่กวนอิมจึงสั่งลงโทษมังกรนะคะให้ไปจำศีลในถ้ำภาวนาจนบำเพ็ญเพียรได้เกิดบารมีค่ะ และที่เห็นอยู่นั้นนะคะนาจานะคะได้แกล้งนะคะมังกรโดยการขโมยนำเอาลูกแก้วของมังกรนะคะออกมาจากถ้ำทำให้มังกรนั้นจะต้องตามล่าเอาลูกแก้วกลับคืนไปให้ได้ค่ะ กำลังใจให้กับนักแสดงด้วยค่ะ
ลูกพี่ไอ้แบงค์ นั่งนิ่งๆเนี่ย เลยมองเลย แต่ต้องไปปัญญาอ่อนนะยกว่า แกสองคนนะ น่าเอาอยู่นะ
เอาแล้วบอยกลับบูไนไหมเนี่ย ไม่กลับแล้วพี่
ปีนาพี่ปีนา
อยู่ขอนแก่นเลย ปีหน้าให้หาทางไป มาพักผ่อนกัน
ให้น้องพลอยกินสักแก้วหน่อยดิ ต้องกินอันนี้ก็ต้องกิน เมาทุกวันเลย เอาวะเนี่ย เอาวะเนี่ย อีเชี่ย กูไปกูตาย เขายื่นให้คนปัญญา
การแสดงสิงโตของสมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นนั้นมีหลากหลายนะคะ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือการแสดง มังกรเก้าเซียนค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ กำลังใจให้กับนักแสดงด้วยนะคะ สวยงามถูกใจนะคะเพราะว่าเสียงปรบมือของท่านนะคะ คือกำลังใจของนักแสดงค่ะ
ไม่ต้องห่วงพี่ปุ๊กมารับ ก็เป็นการหยุดการแสดงนะครับมังกรพ่นไฟนะครับตอนนี้
เอาหนึ่งสองสาม เอาก็ดื่มให้หน่อยดิ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งโอ้โหกินน้ำก่อนด้วย
ไม่ตามมาจะไม่กินน้ำไม่เฮียว่า
ไปเที่ยวทีละกี่ปาก
และที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นการแสดงที่เกิดขึ้นที่เดียวในโลกค่ะ นั่นก็คือมีกลองลอยฟ้านะคะ
เอาเร็วๆๆเดี๋ยวขึ้นไปตีแล้ว
สมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นค่ะ ได้คิดค้นและก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเองทำเองใช่ไหมคะพี่ดา
ใช่แล้วค่ะ โดยท่านนายกสมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นนะคะ เมื่อสักครู่เป็นท่ามังกรลอยฟ้า เราก็มีกลองลอยฟ้าขึ้นมาด้วย พร้อมรับกันพอดีนะคะ
ให้น้องพลอยให้น้องพลอยให้น้องพลอย เอาเหอะแก้วแรก มันเป็นอะไรดี เอากินยังนี่
เฮียไม่ใช่เฮียไม่ใช่เฮียอัดไว้สองอันบอกที่รักเดียวคืนให้
เร็วเร็ว
เอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นเฮียหน่อย
นางจาก็ไม่ยอมลดละให้กับมังกรเลยนะคะ มังกรต้องตามลูกแก้วค่ะ
ขึ้นไปกันแล้วก็กินน้ำตามดิ โอเค น้ำเปล่าน้ำเปล่า มันน้ำเปล่าป่ะ
นักแสดงของเรามีความพยายามและก็อดทนมากนะคะ มีสปิริตในการแสดงสูงมาก เพราะว่าได้แสดงทั้งวันเลยนะคะ ตลอดทั้งวันวันนี้กับขบวนแห่ค่ะ
แย่แล้วนะ
ตื่นตาตื่นใจจริงๆนะคะสำหรับมังกรเก้าเซียนและกลองลอยฟ้าค่ะ
เปลี่ยนลูกพี่ลูกพี่ไอ้แบ๊ก แบ๊ก น้ำเนี่ย เอาลูกพี่ หยุดก่อนเดี๋ยวลูกน้องจะข้าไปโจต่อ
ดังดังดัง แกะสไปให้น้องหน่อย ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่แม่งโคตรเมื่อยเลย
เห็นเขาเอาขาตั้งกล้องมามีแต่บอยไม่เอามา
เฮ้ยทำไมมันโยกกันวะ
กำลังใจให้กับนักแสดงด้วยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะลีลาการเลื้อยของมังกรนะคะและมีการต่อตัวด้วยนะคะกายกรรมเลยค่ะ
โอ้โหนี่ท่ายาก
กำลังใจให้กับนักแสดงด้วยค่ะ
ไปไหนมาลูก ไปไหนมาครับ ไม่เห็นพ่อ
ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะกายกรรมเล็กๆเลยนะคะต้องอาศัยความฝึกฝนและก็ความมานะพยายามในการฝึกซ้อมอย่างยิ่งค่ะ
ไม่เอา ไม่ได้ กูไม่ให้ดูด
สวยงามจริงๆนะคะกำลังใจให้กับนักแสดงด้วยค่ะ ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะสำหรับมังกรเก้าเศียรนะคะ ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ ด้านหน้าเวทีกลองลอยฟ้านะคะก็ทำการโชว์ด้วยนะคะ ทีเดียวในโลกค่ะ
ปานกระเป๋าล่ะ
แข็งเลยเล่นแม่งคนเดียวจบอ่ะ แน่นอนใช่ไหม เออ กูเล่นยังได้แค่ครึ่งเดียวเอง
คนเล่นไฮดรอลิกก็เข้าใจแล้วได้ กองไฟแล้วก็โดดลง
เนี่ยแค่นี้ก็แดกแล้วในเมืองไทยอ่ะ แค่นี้ก็แดกแล้วในเมืองไทยอ่ะ เออ
ถ้าเปลี่ยนถ้าปรับความผิดพลาดเล็กน้อยเข้าไปนะพี่นะ
เออ
ความเร็วนะแล้วก็ปรับความเร็วเข้านิดนึงแล้วก็ปรับความผิดพลาดลง รับรองไม่หลุดให้เวลา ไม่หลุดบอล ความเร็ว
ปีหน้าลงเลยปีหน้า
รั่วไปเลย
ใจให้กับนักแสดงด้วยค่ะ
ตา
เชิดนะคะไม่ได้เชิดมังกรไปเฉยๆเท่านั้นนะคะ แต่ยังต้องมีกายกรรมต่างๆแสดงประกอบไปด้วยค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าฝึกซ้อมมาอย่างดีนะคะ
แม่งเล่นนานเลยนะเว้ยเกินกี่นาทีแล้วเนี่ย7 นาทีได้ไหม
ปกติ6 นาที
โอ้โหท่ายากด้วยนะคะ
สุดยอด
สวยงามมากค่ะ
ไม่มาดูเนาะกินเหล้าเพียวดีกว่าไหม พี่น้องขอหนึ่งบอก